ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อย โดยเมื่อวานเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบ เปิดที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญ ก่อนที่จะมาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ ตลาดโดยทั่วไปยังรอความชัดเจนของทิศทาง โดยเฉพาะจากตัวเลขเศรษฐกิจ สำหรับเมื่อวานนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจได้แก่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการคนว่างงานหรือ Unemployment Claim ออกมาสูงกว่าที่คาด แต่ไม่มีผลกระทบต่อดัชนีดอลลาร์มากนัก โดยดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้นต่อเนื่อง เปิดที่บริเวณ หนึ่งร้อยสองจุดหก จุด และเช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดสองสี่ จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกสาม บาทต่อดอลลาร์ในเช้านี้ สำหรับกองทุน เอส วี ดี อาร์ ปัจจุบันปัจจุบันถือครองทองคำเท่าเดิมที่ หนึ่งพันหกสิบห้าจุดสามเก้า ตัน ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐวันนี้ได้แก่ตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ซึ่งคาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นจากเดิม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่คอร์ ซี พี ไอ คาดว่าจะปรับลดลงจากเดิมเล็กน้อย วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวในลักษณะไซด์เวย์ วันนี้คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ สำหรับ Gold Comex และ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ